สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งในเทศกาลสินค้าโครงการหลวงนะ ซึ่งเขาจัดอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ที่ชั้น M นะครับแกรนด์ฮอลล์นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าโครงการหลวงกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับงานนี้ก็จะจัดกันถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็คือวันอาทิตย์นี้นะ ก็ยังเหลือเวลาที่เพื่อนๆจะมาช้อปปิ้งซื้อสินค้าโครงการหลวงกันได้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้สวยๆต่างๆนะครับ ก็จะขายกันเป็นช่อนะ ช่อละ 99 เอง สวยมากเลย แล้วก็ภายในงานก็จะมีพวก ผักต่างๆด้วยนะ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงซุ้มตรงกลางนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะครับ ผักที่นี่ก็จะปลอดสารพิษนะ แล้วก็ สดมากๆด้วย อันนี้ผักฮ่องเต้ อันนี้เอาไปผัดกับน้ำมันหอยอร่อยมากเลยนะ เคยกินอยู่ ก็มีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่ ดูผักกาดขาวด้วยว่าผักกาดขาว ก็จะขายเป็นห่อๆนะครับ เป็นถุง 39 เองหัวใหญ่ด้วย ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้จะเป็นฟักทอง เดี๋ยวเราจะชมบริเวณทั่วๆงานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก สมุนไพรต่างๆนะ เห็นเป็นมีแชมพูว่านหางจระเข้ด้วย เป็นแชมพูแล้วก็ เรียกว่าเครื่องสำอางเครื่องประทินโฉมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกขนมแปรรูปต่างๆนะ เป็นฟักทองอบแห้ง มีสับปะรดอบแห้งด้วย แล้วภายในงานก็จะมีพวกอาหารสดต่างๆด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นมีลูกชิ้นปิ้งต่างๆ แล้วก็มีพวก ผักสลัดด้วยนะ ตรงบริเวณโซนนี้นะครับ ก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายทีเดียวนะ ให้เพื่อนๆมาช้อปปิ้งกันได้ อันนี้เป็นอินทผลัมนะครับ ซึ่งงานนี้ก็จะจัดกันถึงวันอาทิตย์นะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในย่านเดอะมอลล์บางแคก็ มาช้อปปิ้งอุดหนุนสินค้าดีๆของสินค้าโครงการหลวงที่นี่ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เสาวรสนะ สามารถเอาไปทำเป็นน้ำได้นะครับ รสชาติ เปรี้ยวหวานหอมมันอร่อย เนี่ยครับเขาก็จัดอยู่ตรงบริเวณเอ็มแกรนด์ฮอลล์นะ เพื่อนๆสามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปช้อปปิ้งแล้วล่ะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ